เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN
18:01 น.มาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจาจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่หยุดเชื้อเพื่อชาติ
ตำรวจอ่านประกาศให้ยกเลิกการชุมนุมบริเวณ5แยกลาดพร้าวนะคะเหตุไม่ได้แจ้งการชุมนุมเอาไว้ล่วงหน้า พันตำรวจเอกอรรถวุฒินิวาสโสพลผู้กำกับการสน.พหลโยธินในฐานะเจ้าพนักงานดูแลการชุมนุมสาธารณะเดินทางมาที่บริเวณ5แยกลาดพร้าวนะคะเพื่ออ่านประกาศคำสั่งสถานีตำรวจนครบาลพหลโยธินค่ะ โดยเรื่องนะคะผู้สู่ เรื่องให้ยกเลิกการชุมนุมภายในระยะเวลาที่กำหนดโดยข้อความในประกาศมีใจความค่ะว่าด้วยมีกลุ่มบุคคลได้จัดการชุมนุมสาธารณะที่บริเวณ5แยกลาดพร้าวโดยไม่แจ้งการชุมนุมต่อผู้รับแจ้งก่อนเริ่มการชุมนุมไม่น้อยกว่า 24 ชั่วโมงและไม่แจ้งผ่อนผันกำหนดเวลาต่อผู้บังคับการตำรวจนครบาล 2 ก่อนเริ่มการชุมนุมตามพรบการชุมนุมสาธารณะพ.ศ. 2558 อันเป็นการชุมนุมที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายจึงให้ผู้ชุมนุมยกเลิกการชุมนุมภายในเวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 2 ธันวาคม 2563 ค่ะ ขณะที่บรรยากาศการชุมนุมนั้นเริ่มมีความเคลื่อนไหวจากทั้งกลุ่มผู้ชุมนุมและเจ้าหน้าที่ตำรวจในการดูแลรักษาความปลอดภัยแล้วโดยกลุ่มผู้ชุมนุมได้มีการปราศัยบนรถเครื่องขยายเสียงซึ่งเป็นเวทีย่อยสร้างความบันเทิงและผ่อนคลายให้กับผู้ชุมนุมค่ะนอกจากนี้ทางการได้จัดระเบียบรถเข็นขายของหรือแผงลอยต่างๆตั้งร้านที่บริเวณด้านหน้าห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวด้านไบร์ทชินวัตรนะคะแกนนำเยาวชนคนรุ่นใหม่เปิดเผยค่ะว่าในวันนี้ยังคงยืนยัน3ข้อเรียกร้องและขอให้รอฟังคำแถลงการจากแกนนำในช่วงค่ำอีกครั้งโดยจะมีการจัดกิจกรรมไปถึงช่วงเวลาประมาณ 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาค่ะอย่างไรก็ตามนะคะภาพรวมในขณะนี้ยังคงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ ประเสริฐเผยหลังศาลรัฐธรรมนูญนะคะตัดสินคดีบ้านหลวงยอมรับดำเนินการเอาผิดต่อไม่ได้ นายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยกล่าวภายหลังรับทราบคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญกรณีนายรัฐมนตรีพรรคบ้านพรรคทหารค่ะว่าขณะนี้ทุกคนรับทราบคำวินิจฉัยแล้วซึ่งพรรคเพื่อไทยในฐานะผู้ร้องก็ร้องเพื่อรักษาผลประโยชน์ประชาชนแต่ก็ตั้งข้อสังเกตนะคะว่าไม่ตรงกับข้อเท็จจริงในคำร้องโดยเฉพาะเหตุผลเรื่องการรักษาความปลอดภัยในฐานะผู้บริหารประเทศทั้งที่นายรัฐมนตรีคนก่อนๆก็อาศัยที่บ้านพักตัวเองและได้รับการดูแลรักษาความปลอดภัยพร้อมระบุว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ผูกพันทุกองค์กรผูกพันเฉพาะองค์กรภาครัฐค่ะแต่พรรคเพื่อไทยไม่ใช่องค์กรภาครัฐส่วนจะดำเนินการอย่างไรต่อไปจะขอรอคำวินิจฉัยฉบับเต็มและนำไปหารือกันภายในพรรคก่อนแต่เบื้องต้นเมื่อคำวินิจฉัยออกมาเช่นนี้คงไปร้องเอาผิดต่อไม่ได้ค่ะ ทั้งนี้กรณีที่มีการเทียบกับผู้บัญชาการทหารบกคนอื่นที่อาศัยบ้านพักทหารหลังเกษียณอายุราชการเนื่องจากเป็นผู้ประกอบคุณงามความดีนั้นมองว่าบรรทัดฐานนี้เทียบกับผู้บัญชาการคนอื่นไม่ได้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นข้าราชการการเมืองต้องมีวุฒิภาวะและจริยธรรมสูงกว่าทั่วไปและแสดงความเป็นห่วงว่าหากเป็นแบบอย่างให้กับหน่วยงานอื่นๆในอนาคตออกระเบียบภายในให้ผู้ที่เกษียณอายุราชการสามารถใช้บ้านพักต่อไปได้จะทำให้ต้องเสียงบประมาณอีกจำนวนมากค่ะธนาธรนะคะช่วยผู้สมัครนายกอบจ.หาเสียงที่จังหวัดภูเก็ตเป็นวันที่2มีม็อบต้านโผล่ค่ะ นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าและคณะมีกำหนดจะลงพื้นที่เพื่อหาเสียงบริเวณตลาดสาธารณะ2เทศบาลนครภูเก็ตหรือตลาดเกษตรนะคะแต่ว่าก็ต้องยกเลิกไปเพื่อความปลอดภัยค่ะหลังจากที่ทีมงานลงมาสำรวจพื้นที่นะคะพบว่ามีกลุ่มคนเห็นต่างมาดักรออยู่จำนวนหนึ่งโดยได้ลงพื้นที่ช่วยหาเสียงให้กับผู้สมัครที่บริเวณสะพานคอรัลบีชหาดป่าตองแทนค่ะซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีมีผู้มาขอถ่ายรูปเป็นระยะจากนั้นได้เดินทางเข้ามายังตัวเมืองภูเก็ตและได้ขึ้นรถแห่รอบตัวเมืองเพื่อแนะนำตัวผู้สมัครนายกอบจ.ภูเก็ตของคณะก้าวหน้าตลอดจนชี้แจงนโยบายและเชิญชวนให้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งโดยในระหว่างที่รถแห่ไปตามถนนสายต่างๆนั้นปรากฏว่ามีผู้เห็นต่างขับรถสามล้อเครื่องตะโกนด่าทอว่าหนักแผ่นดินแต่ภาพรวมถือว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ ปิดท้ายกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์นะคะเชิญชวนเที่ยวงานกาชาดวิถีใหม่ค่ะเป็นงานกาชาดออนไลน์ช็อปได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ งานกาชาดปีนี้มีแน่นอนค่ะมาในแบบวิถีใหม่นะคะงานกาชาดออนไลน์ยกทัพความสนุกกิจกรรมมากมายในงานกาชาดมาไว้ใกล้คุณค่ะแค่คลิกเข้าไปที่ www.ngankachad.com นะคะโดยในงานกาชาดปีนี้ได้ปรับรูปแบบการจัดงานเป็นกาชาดวิถีใหม่งานกาชาดออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมงอยู่ที่ไหนก็เรียกได้ว่า Connectivity of Giving ค่ะให้ดวงใจไร้พรมแดนพบกับความสนุกมากมายอาทิโหวตร้านงานกาชาดโหวตขวัญใจงานกาชาดตรวจดวงชะตารับปีใหม่และบ้านผีสิงที่หลอนกว่าที่คิดค่ะช็อปผ่านระบบอีคอมเมิร์ซนะคะกับสินค้าราคาสุดพิเศษจากร้านค้ามากมายพร้อมทั้งชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมที่หาชมได้ยากตลอด 11 วันได้ 24 ชั่วโมงค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีรางวัลให้ลุ้นอีกมากมายทั้งสลากกาชาดนะคะและกิจกรรม e-passport งานกาชาดปีนี้ที่ไม่อยากให้คุณพลาดแล้วมาร่วมบันทึกหน้าประวัติศาสตร์การจัดงานกาชาดด้วยกันนะคะที่ www.ngankachad.com 19-29 ธันวาคมนี้ค่ะ จบการเสนอข่าว 18:06 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.